นะครับตัวผมเองเนี่ยหลังจากที่เรามีผลลัพธ์กับตัวเองนะครับผมเริ่มมีการบอกต่อ ผมเริ่มมีการที่จะ coaching และ training ให้กับคนเนี่ยที่ยังไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองเชื่อไหมครับว่าเพื่อนๆของผมรอบตัว และในทีมของผมตอนนี้มีหลายร้อยชีวิตเลยครับที่เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงรูปร่างสุขภาพดีขึ้นนะครับและที่สำคัญครับมีรายได้มากขึ้นด้วยจากโอกาสการสร้าง สินค้าลดไขมันนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับเป็นโอกาสที่ทุกคนเนี่ยกำลังมาถูกที่แล้วนะครับ TR90 เนี่ยมันสุดยอดมากๆตัวผมเองเนี่ยนะครับหลังจากได้เข้าโปรแกรมเนี่ย เรารู้เลยว่าร่างกายเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการคุมโภชนาการนะครับกับตัวเองเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยทานของที่มีประโยชน์ไม่ทานสิ่งที่ มันทำให้เราเนี่ยสุขภาพเสียสุขภาพแย่ลงและทำให้เราอ้วนขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเผาผลาญเนี่ยเรากลับมาดีขึ้นเหมือนเราไม่เคยที่จะดูแลรูปร่างหรือลดน้ำหนักมาก่อนเลยในชีวิตนะครับทุกอย่างมันง่ายมากๆจากนั้นครับเมื่อเราเนี่ยมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะครับเราเนี่ยเริ่มต้นทำอย่างง่ายๆเลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับสำหรับตัวผมเองนะครับผมใช้โซเชียลมีเดีย ผมก็แค่โพสต์ไลฟ์สไตล์ผมแค่โพสต์เขาเรียกว่าผลลัพธ์ทางรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะครับและผมก็แค่โชว์ว่าวันนี้เราดีขึ้นยังไงบ้างเชื่อไหมครับว่าตลาดเนี้ย มัน attraction marketing มากทุกคนลองนึกภาพนะครับเรามีมือถืออยู่กับตัวเองจริงไหมเราเข้า Facebook เราเล่นโซเชียลเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยหลายชั่วโมงต่อวัน ฉะนั้นเนี่ยนะครับหลายคนก็เสียเวลาไปกับการเล่นโซเชียลวันหนึ่งหลายชั่วโมงแต่วันนี้จะดีกว่าไหมครับถ้าพวกเราเนี่ยที่อยู่ทางบ้านที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะครับเราแค่เปลี่ยนกิจวัตรของเราที่เราจับมือถือนะครับตื่นขึ้นมาเนี่ยบางคนจับมือถือก่อนจับมือภรรยาอีกจริงไหมบางคนเนี่ยนะครับคือมือถือเหมือนอวัยวะที่33ในตัวเราฉะนั้นเนี่ยเราลองเปลี่ยนมือถือของเราเนี่ยเปลี่ยนสมาร์ทโฟนเปลี่ยนกิจวัตรของเราเนี่ยนะครับมาดูแลรูปร่างโพสต์ไลฟ์สไตล์และแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ออกไปสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเรานะครับเหมือนที่ผมได้มาแล้วเนี่ยตลาดเนี้ยมันดึงดูดมากๆมันคือ attraction marketing ใครบ้างครับที่ชอบการขายสร้างยอดสร้างรายได้ได้โดยที่คุณไม่ต้องพูด ตลาดเนี้ยมันเจ๋งมากๆคุณโพสต์รูปผลลัพธ์ของคุณลงไปนะครับเหมือนที่ตัวผมเองเนี่ยโพสต์รูปลงไปสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยครับคนที่กำลังส่องเราอยู่และเขามี need มีความต้องการในเรื่องของการดูแลรูปร่างนะครับเขาจะหลั่งไมค์มาหาเราว่าเราเนี่ยดูแลยังไงเราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเราดูแลรูปร่างตัวเองได้ยังไงเรามีผลลัพธ์แบบนี้ทำยังไงแค่นี้เองครับทุกคนครับมันเกิดเปลี่ยนกิจวัตรเป็นกิจการและสร้างรายได้ได้ด้วยตลาด TR90 ตัวผมเองครับหลังจากใช้ TR90 มา 2 ปีนะครับจบโปรแกรมมาแล้วดูแลรูปร่างให้กับคนจำนวนมากเป็นหลายร้อยชีวิตเนี่ยเราสามารถมียอดธุรกิจเพิ่มขึ้นเนี่ยมหาศาลนะครับตัวผมเองเนี่ยทำธุรกิจนี้เพียงไม่กี่ปีนะครับเทียบเท่ากับการที่ผมเนี่ยจะต้องทำงานในสายอาชีพของผมเนี่ย มาตลอดเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาเนี่ยหลายสิบถึงเป็นหลักร้อยปี ถึงจะเทียบเท่ากับ รายได้และกำไรที่เราสร้างจากตลาดนี้นะครับผมจะบอกว่าตลาดนี้มันใหญ่มากๆไม่ใช่แค่คนอ้วนเท่านั้นนะครับคุณอย่าเข้าใจผิดหลายคนบอกเฮ้ยตลาด TR90 เนี่ยมันเหมาะกับคนอ้วนคนรูปร่างใหญ่เท่านั้นหรือเปล่า ผมจะบอกทุกคนเลยว่ามันไม่เกี่ยวถ้าเรามองไปดูเนี่ยนะครับคนที่เล่นฟิตเนสเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เข้าฟิตเนสเยอะๆเนี่ยนะครับคือคนที่หุ่นดีรูปร่างดีอยู่แล้วจริงไหม แต่ทำไมครับเขายังคงจ่ายเงินให้กับอาหารคลีนทำไมเขาจ่ายเงินให้กับเวย์โปรตีนต่างเขาเรียกว่าหลายๆชนิดจริงไหมจ่ายเงินค่า personal training นะครับเดือนนึงเนี่ยเป็นหลักหมื่นทั้งที่ดูรูปร่างเขาเนี่ยไม่ได้ดูอ้วนเลย เพราะตลาดนี้จริงๆแล้วนะครับไม่ใช่ตลาดเฉพาะคนอ้วนเท่านั้นแต่เป็นตลาดของคนที่ไม่อยากอ้วนขึ้นและเป็นตลาดของคนที่รักสุขภาพผมจะบอกเลยว่าตลาดนี้นะครับ margin เนี่ยใหญ่มาก และวันนี้ครับตัวผมเองเนี่ยก่อนที่จะมาเป็น TR90 เนี่ยนะผมเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าเคยลดน้ำหนักมาหลายรอบนะครับแน่นอนครับหนึ่งในวิธีการที่คนจะนึกได้เนี่ยนอกจากควบคุมอาหารและการออกกำลังกายนั่นคือการ search หาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกี่ยวกับดูแลรูปร่างจริงไหม เรารู้ไหมครับว่า ตลาดนี้ใหญ่มากๆในประเทศไทยแต่ที่สำคัญครับในสินค้าทั่วๆไป นะครับไม่ได้มีนวัตกรรมเหมือนที่เรามีด้วยซ้ำนะครับไม่ได้อยู่ในตำรายาแพทย์ ไม่ได้อยู่นะครับในเขาเรียกว่างานวิจัยระดับโลกยังขายได้มาจิ้นเยอะขนาดนั้นแต่เรารู้ไหมครับว่าโอกาสทางธุรกิจกับ TR90 เนี่ยมันเจ๋งกว่ายังไง มันเจ๋งตรงที่ว่าวันนี้เมื่อเราถือสินค้าที่มันมี paper มีนวัตกรรมเป็นขั้นสุดของการ search รายละเอียดทุกอย่างเนี่ยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวเรานั่นแหละครับเมื่อเราขายของดีที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ความปลอดภัยผลลัพธ์นะครับงานวิจัยต่างๆเหล่านี้จะทำให้คนที่เข้ามาใช้ product เนี่ยเขามั่นใจเมื่อเขาเกิดผลลัพธ์ครับเขากล้าแนะนำต่อนะครับไม่ว่าใครก็ตามมาศึกษาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเจอแต่แง่มุมที่มันเป็นอะไรที่ปลอดภัย และรับประกันทุกสิ่งทุกอย่างและสามารถขยายตลาดไปเนี่ย50 ประเทศทั่วโลกได้นะครับนี่คือโอกาสที่มันใหญ่มากๆไม่ใช่เพียงในประเทศไทยนะครับทุกคนเราทราบใช่ไหมครับว่าเฉพาะ Southeast Asia เนี่ย อัตราคนที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคอ้วนเนี่ยเยอะมาก มาเลเซียเนี่ยตอนนี้เป็นอันดับ1นะครับ ประเทศไทยอันดับ2นะครับ สิงคโปร์ตามมาเป็นอันดับ 3 และทั่วโลกนะครับ มีคนที่เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่า obese หรือว่าคนที่อยู่ในภาวะโรคอ้วนเนี่ยเยอะมาก ฉะนั้นครับในเมื่อบริษัทของเราเนี่ยและผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะขยายตลาดได้หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยมันคือโอกาสที่ใหญ่มากทุกคนครับ ปัจจุบันโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมา เราจะเห็นเลยว่าการคุยกันผ่านโซเชียล การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับคุยกันข้ามทวีปเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วจริงไหม ฉะนั้นเราลองนึกภาพนะครับ ถ้าวันนี้เราอุตส่าห์คุยกับเพื่อนของเราหรือ connection ของเราเนี่ยที่อยู่ทั่วโลกได้ แต่ แพลตฟอร์มหรือสินค้าของเราเนี่ยไม่ได้มีการขยายตลาดทั่วโลก ไม่ได้มีระบบ drop shipping ในการที่จะจัดส่งสินค้าไปตามประเทศต่างๆได้ คุณจะต้องส่งจากประเทศไทยไปหาลูกค้าคุณที่ต่างประเทศเท่านั้นครับ นี่คือแพลตฟอร์มที่เชื่อมนะครับ ทั้งโลกเนี่ยผมว่าเป็นผืนเดียวกันด้วยซ้ำนี่คือโอกาสที่จะสร้างตลาดให้กับคนทั่วโลก ถ้าวันนี้เราทำตลาดกับเฉพาะ local อ่ะก็คือทำตลาดเฉพาะเมืองไทยเนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่ากลุ่มการตลาดหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยนะครับหลัก 10 ล้านคนจริงไหมแต่ถ้าเราทำตลาดกับคนทั่วโลกอะครับมีเป็นร้อยเป็นพันล้าน และแน่นอนครับเม็ดเงินจำนวนมากจะมาจากคนจำนวนมาก ยิ่งคุณมีผู้มุ่งหวังเนี่ยเยอะแค่ไหนตลาดคุณกว้างแค่ไหนเนี่ยนั่นคือโอกาสในการสร้างนะครับยอดธุรกิจและเม็ดเงินมหาศาลเป็นเงาตามตัวขึ้นมาด้วยนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ผมเข้าโปรแกรมนี้นะครับและเข้ามาทำการตลาดกับ TR90 นะครับ สิ่งที่มันทำให้ผมเนี่ย เปลี่ยนไปตลอดกาลคือผมมีบุคลิกมีความมั่นใจ ผมมีรายได้มากขึ้น ผมมีไลฟ์สไตล์ที่ออกแบบชีวิตเองได้นะครับผมมีเวลาที่จะไปอยู่ที่ไหนและใช้เวลากับใครก็ได้ที่ผมเนี่ยอยากใช้เวลาด้วยนะครับผมมีเวลาดูแลครอบครัว ผมมีวิถีชีวิตที่ดูแลภรรยาดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างดีเยี่ยม และที่สำคัญครับ วันนี้เราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเราเนี่ย 100%นะครับผมอยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ สุขภาพที่ดีก่อเกิดเป็นธุรกิจได้ และธุรกิจนี้ครับสามารถสร้างวิถีชีวิตให้เราเนี่ยดีเยี่ยมและมีคุณภาพมากขึ้นได้แน่นอนนะครับ ผมใช้เวลาไม่กี่ปี ตัวผมเองทำได้ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยมีไขมันเป็นทุนเดิมเช่นกัน เราเปลี่ยนไขมันที่เป็นทุนของเราเนี่ยให้เป็นกำไรชีวิตไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ